สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามารับชม นายดินดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ เทรลเลอร์ก็ปูไม้เรียบร้อยครับเดี๋ยวนี้เอา ถุงทองมายกบันไดครับ ก็จะทำการเอาบันไดนะครับเพื่อนๆเอาบันไดใส่เทรลเลอร์ครับ เอาบันไดใส่เทรลเลอร์ เอาสิเพียว เร็ว ย่างไปซื้อนั่นย่างไปซื้อนั่นเอาหลังแมคโครเอาหลังโปมันเนี่ย คล้องตัวนี้ยกไปตั้งไปทางนั้นนะมัน เดี๋ยวยก ตัวขาลอกก่อนนะครับเพราะว่ามัน ติดตัวขาลอกครับ โอ้ เอาของกลางเอาของกลาง ของกลางเออของกลางอ่ะ เออละ เออละยกเออยกยกเลย ยกไปยกไป ไปทางพ้นไปทางพ้น พอพอ เอาไปพุ่นไปเร็ว เอาเขาไปป้าคุ้ยเอาเขาไปป้าคุ้ยมันเกี่ยมันตึก ยางไว้ยางเราไปอีก ยางเราไปอีก มันเจียกามันตาเขา มาเดี๋ยวขึ้นมามาเดี๋ยวเร็ว เร็วเร็วเอาขึ้นมานะแม่ ยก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 เออ มาเองมาเอง โอ้ พอพอพอวางลงวางลง โอเคโอเค ขาลอกนะครับขาตัวนี้ เอาไว้ยกลูกนวดครับแต่ก่อนผมยังไม่มีแมคโครนะ ผมยังมีแมคโครครับผมเอาตัวนี้ยกพวก ลูกนวดครับลูกนวดรถเกี่ยวข้าวแล้วก็ของอะไรที่มันหนักๆนะครับ เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเอาสิจิ้มเอา เฮ้ยมันเก่งเว้ยมันเก่งเว้ย เอาเข่าแขวเดียวที่ล่ะ เอาเข่าแขวเดียวที่ล่ะ เออ มา เดี๋ยวไปมันหลุดได้อย่ามันหลุดได้ มันจะหลุดดิเพียว มันจะหลุดดิถอยมา ถอยรถมา ถอยมาเลยเลย หลบครับหลบครับอันตราย สลิงมันสั้นสุดแค่นี้ครับ <laughs> โอ้ ผมไปทำครั้งหนึ่งนะเฉียวหน้ารถผมไปนิดเดียว ผมว่าปีหน้าผมจะขายอันนี้แล้วผมจะซื้อใหม่อ่ะ มีคนซื้อไหม5,000อ่ะผมจะขายทั้ง5,000อ่ะ มีคนซื้อไหม เอาแบบไหนวะ จะเอาใส่ยังไงวะ เมียงนะพี่เพียวเพียวเอารถไปโค้งมาทางพี่เอาไปโค้งมาทางพี่ ไป อย่างานนะผมมาเลย บิดรถไปโค้งไปตรงๆอ่ะ แดงเจ้นั่นแหละสลิซิเกิลตรงไป ตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลยมานี่เบี้ยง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 หมุนไป หมุนไปหมุนไป แก้วแก้ว นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยว ดูจานพิวดูมันทำ ดูมันจะทำยังไงเอาเอา เอา เอาเอา เอา <laughs> เออ นั่นละ แก้ว ยกไป เดี๋ยวพอกัน เอาเจ๊เอาเหยียบมาทางพี่เหยียบมาทางพี่ไอ้ที่ถอยรถใส่ทางพี่ พอนะ ได้แล้วข้างหนึ่งครับเหลืออีกข้างหนึ่ง พอพอ มายก มายก นี่แม่ ยกนี่แม่ เออ ยกขึ้น ยกขึ้น เฮ้ย สิเบี่ยงเบี่ยงทางนั้นแม่ เบี่ยงแล้วพี่ <laughs> ใส่บันไดครับ จะไปเกี่ยวข้าวแล้วครับ ก็ต้องขอพักงานดินไว้ก่อนครับช่วงนี้ พอ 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 มายก มายก เออ พอ ได้แล้วมา เอาเลย ชิชิเกอร์ เอาลง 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 เออ เออ ตรงมาเลย ปล่อย ปล่อย ปล่อยเลย ว่าเขาคอดมา เออ โอ้ เนี่ยบอกเผาบอกไงเลยวะ เติบ เติบ จำมับเลย แจ๋ว เสร็จแล้วครับทีนี้ เสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นระบบใส่ไฮดรอลิกครับ พวกชุดกระบอก ชุดแกน แล้วก็ชุดโซ่ ชุดโซ่ดึงขาครับ ดึงขาค้ำ ออกเลย เสร็จแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่รับชมช่องนายดินดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม